นานแค่ไหนแล้วที่คุณไม่ได้กลับบ้านไปหาแม่ แม่ เดี๋ยวกลับมาแล้วค่ะ
เบล
โอ้ย
แล้วทำไมจู่ๆกลับมาบ้านอ่ะ
อ้าว ก็หนูคิดถึงแม่นี่คะเออใช่ เห็นแม่บอกว่า นี่ ครีมตัวเนี้ยใช้ดีมากเลยใช่ไหม หนูซื้อกลับให้แม่เยอะมากเลยนะ
นี่ไม่ต้องซื้อของมาให้แม่เยอะขนาดนี้ก็ได้อะหรือว่าไปเจอปัญหาอะไรมา
ไม่มีอะไรค่ะแม่ หนูแค่อยากกลับบ้านมาหาแม่
จ้าไป กลับมาบ้านก็ดีแล้วแหละกลับบ้านกัน
ค่ะ ไป
ไป
หิวข้าวฝีมือแม่แล้ว
โอ้ย
แม่คะ เราไปถ่ายรูปกันไหม
โหถ่ายรูปอะไรกันล่ะลูกมันเปลืองเงิน
อืม ก็หนูอยากถ่ายรูปกับแม่นี่นา เออนี่แม่ หนูอุตส่าห์ซื้อเสื้อมาให้แม่เลยนะ นี่ซื้อมาให้แม่โดยเฉพาะเลยด้วย
โหมันฟุ้งฟิ้งขนาดเนี้ยแม่ไม่กล้าใส่หรอกอายเขา
อืม
เอาไว้รอใส่วันที่ลูกแต่งงาน
แม่ แม่สวยมากอะ
โอเคครับ คุณแม่ครับไม่ต้องเก่งนะครับโอเคนะครับยิ้มหน่อยครับ ใช่ครับแบบนั้นละครับมองกล้องนะครับพร้อมนะครับสามสองหนึ่ง
อันนี้ของแม่ ส่วนอันเนี้ยของหนู แม่เรากลับบ้านกันดีกว่าค่ะ แม่ อืมขอนอนตักหน่อย
อืม นี่ลูกสาวแม่เนี่ยโตเป็นสาวแล้วนะ เมื่อก่อนนะยังตัวเล็กนิดเดียวอยู่เลย
แม่
ว่าไงลูก
ไม่มีอะไรค่ะ แค่อยากเรียกเฉยๆ แม่
นอนหลับแล้วลูกนะ
แม่ทำอะไรอ่ะ เฮ้ยออกมานั่งอยู่ข้างนอกเนี่ยร้อนนะ ทำอะไรอะคะแม่
แม่แค่ไปนอนพักน่ะ
มางั้นเดี๋ยวหนูผัดให้ใจเย็นๆ สบายไหม สวัสดีค่ะคุณหมอ พรุ่งนี้ได้ไหมคะฉันจะกลับไปแน่นอนค่ะ
คุณโอมาดึกขนาดนี้เนี่ยมีอะไรให้หมอช่วยหรือเปล่าครับปวดขาหรือเปล่า
เปล่าค่ะ ดิฉันอยากให้คุณหมอดูใบสั่งยานี้หน่อยค่ะว่าใช้รักษาโรคอะไร
นี่มันยาสำหรับรักษาโรคมะเร็งนี่ครับ
มะเร็ง
สั่งยาเยอะขนาดนี้เนี่ยน่าจะเป็นระยะสุดท้ายแล้วนะครับ
แม่คะ พรุ่งนี้หนูต้องกลับไปทำงานแล้วอะเจ้านายอะดิโทรมาเร่งให้หนูกลับ
จ้าลูก ถ้ากลับไปแล้วเนี่ยก็ตั้งใจทำงานนะ เดี๋ยวแม่เนี่ย จะทำผัดวุ้นเส้นที่ลูกชอบไว้ให้กินแล้วก็หมูตุ๋นไข่เจียวด้วยนะ
แม่มันเยอะไปแล้วค่ะหนูกินคนเดียวไม่หมดหรอก
งั้นแม่ไม่ทำเยอะก็ได้ <laughs> ชิมดูสิลูก
อืม อร่อยมากเลยค่ะแม่
อร่อยก็กินเยอะๆนะ เอาแม่ตักให้อีก
ไม่รู้ว่า กินรอบหน้าเนี่ย จะเป็นตอนไหนเนาะ
เด็กโง่ จะไปรู้เรื่องอะไรแล้วลูกอยากกินอาทิตย์ไหนนั้นลูกก็ได้กินอาทิตย์นู้นลูกอยากกินลูกก็ได้กินกินเยอะๆเลยนะลูกนะกินเยอะๆเลย กินเยอะๆกินเข้าไป อืม กินเยอะๆเลยนะ ไปดีๆนะลูกนะ
ค่ะ
อ่ะเบล อาหารที่แม่ทำไว้ให้เนี่ยทั้งผัดวุ้นเส้นหมูตุ๋นไข่เจียวแม่ใส่ไว้ให้นี่หมดแล้วนะลูกนะ
แม่มันเยอะไปอะค่ะแม่เอากลับไปเถอะ
ไม่ได้สิลูกลูกต้องกินให้หมดนะ อ่ะ นี่ ผ้าพันคอเนี้ยเอาไว้ใส่เวลาอากาศเย็นๆนะลูกนะ
แม่คะคือหนูต้องรีบไปแล้วอะค่ะ แม่ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ
แล้วกลับมาหาแม่นะแม่คอยอยู่ที่บ้านเสมอนะลูก เบลอย่าลืมนะแม่คอยอยู่ที่บ้านนะลูก เบล เบล เบลอย่าลืมนะแม่คอยอยู่ที่บ้านนะลูกเบลอย่าลืมนะอย่าลืมกลับมาหาแม่นะลูกแม่ยังคอยหนูอยู่ที่บ้านนะเบล เบล เบลลูก เบล แม่ ลูกรักของแม่ แม่หนูขอโทษ แม่หนูขอโทษ แม่จะอยู่กับหนูตลอดไปนะลูก แม่จะอยู่กับหนูตลอด ลูกรักของแม่